ครับ ผมชื่อเบิร์ดนะครับ เป็นลูกบ้านโครงการคาซ่าซิตี้พระรามห้าปิ่นเกล้านะครับ
ค่ะ ชื่อบัวค่ะ
เหตุผลที่ผมเลือกซื้อที่นี่นะครับ เป็นเพราะว่า เอ่อผมอะขับรถเข้ามาจากการที่เพื่อนแนะนำมา ความรู้สึกที่ประทับใจแรกเลยก็คือ ผมเจอประตูที่เป็น double gate นะครับ ผมรู้สึกว่าความปลอดภัยมันค่อนข้างที่จะสูงมาก สิ่งที่ผมประทับใจต่อมาก็คือบ้านที่ผมเลือกอะเป็นบ้าน Deluxe สามนะครับ ซึ่งผมเจอหน้าบ้านที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยแหละ มันจอดรถได้สองคันเลย พอเข้าไปที่ในบ้านนะครับ ความรู้สึกของห้องโถงอ่ะ ผมรู้สึกมันกว้างแล้วมันเข้าไปแล้วมันโปร่งสบายอะครับ พอขึ้นไปที่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนอะนะครับ มันเป็นเพดานสูง แล้วมันรู้สึกโปร่ง คือบ้านที่อยู่ในอุดมคติของผม คือมันต้องสูงและโปร่ง มันก็เลยตอบโจทย์ และฟังก์ชันการใช้งานที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการประหยัดไฟนะครับ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี อะครับ แล้วพอผมเดินเข้าไป ทางหลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นส่วนต่อเติมเนอะ ซึ่งการต่อเติมอ่ะ มันก็จะมีในเรื่องของการลงเสาเข็ม ซึ่งทางโครงการครับเขาลงเสาเข็มให้อยู่แล้ว แล้วมันตอบโจทย์มากกว่าเดิมอีก แล้วก็มุมโปรดในบ้านของผมก็คือที่ห้องโถงเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นมุมที่ผมอ่ะได้เล่นกับลูก ซึ่งมุมที่ให้ลูกเล่นนะครับ มันเยอะ เขาได้ทำกิจกรรมเยอะครับ ความประทับใจของโครงการมีเยอะมาก ตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาก็คืออย่างอย่างที่บอกไปครับ เรื่องเรื่อง security การรักษาความปลอดภัยของที่เนี่ยครับ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดของโครงการพวกวัสดุและราคาที่สมเหตุสมผล และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำเลที่นี่ดีครับ ใกล้รถไฟฟ้า คือการเดินทางมาสะดวกครับ อยากให้ลองแวะมาดูก่อนนะครับ ที่โครงการ คาซ่าซิตี้พระรามห้าปิ่นเกล้าอะครับ คือลองแวะเข้ามาแล้วก็ลองเยี่ยมชม ก็อาจจะติดใจเหมือนที่ผมซื้อไป ครับผม